เฮ้ย
อะไรอะไรมึงเป็นอะไร
เหนื่อยอะ
มึงจะมากไปแล้วนะมึงเล่นเองทำไมเนี่ยฮะ
มาก ทำไมเหรอ
ทำไมมึงทำไมกู
เราจะไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ไม่เอาก็อย่างเป็นไง
ก็มึงทำไม่ถูกใจกูนี่
กูทำให้ถูกใจมึงยังไง
มึงฟังนะกูให้มึงไปซื้อแอปเปิ้ลมึงเสือกไปซื้อกางเกงในแอปเปิ้ลแล้วกูจะแดกได้ไหมไอ้ควาย โง่จริง
ขอโทษ
มึงจะไปไหนก็ไปไปไม่ต้องมายุ่งกับกู
เราขอโทษ
ไม่มึงกับกูเลิกกันเลยไป
เราจะไม่ทำ
ไม่ต่างคนต่างอยู่มึงจะไปไหนก็ไปกูจะไปมีผัวใหม่ไม่ต้องกู
เราจะไม่ โอ้ ไม่เอามีผัวใหม่ก็มีไปแต่ยังมีแฟนใหม่นะ
ไม่มึงจะไปไหนก็ไป
เออมึงคิดดีวะ
อะ ผมเปล่าเราเป็นแฟนกันอุ้ย เป็นแฟนกันมั้ยเนี่ย
อะไร
เราเป็นแฟนกันเปล่า
มึงกลับบ้านไปเลย
โอ้ไม่เอา
ไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมาหากูเลยนะ
น้องโอ้น้อง
อะไร
โอ้ยดี
ทำไม
ตัวเองอ่ะ
ทำไมตัวเองทำไม
โอ้ยเนี่ยเขาขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษอ่ะมึงจะไปไหนก็ไปเลยไป
โอ้
อะไร
ไม่ก็ถึงเขาโอ้ย
มึงก็มานั่งกับกูไปเลยสิมึงทำให้ถูกใจกูนี่
งอนงอนเขาเหมือนงี้อ่ะ
ไปไปมึงจะไปไหนก็ไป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 
อย่างอนนักเลยอย่างอนนักเลยที่รักเดี๋ยวนี้ช้า จะงอน กันใหญ่ เพียงนิดเดียวทำหน้างอเพียงที่งอ น้องก็ไม่ได้ จะเอาอย่างไรเล่าที่รักยา จับหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม จูบหน่อยได้ไหม ขอจูบไม่ได้สักทีควักขี้ให้มึงดมนี่ ขี้ไปดม
โอ๊ยชื่นใจ
ชื่นใจ โอ้ไม่ดมด้วย
ไม่ยอมหรอกมีหนักพอ ไม่ต้องยุ่งกับกูเลย
เออ โน่นโน่นดูโน่นดูโน่น
ดูอะไร
ปลาลิ้นหมากับปลาตีนด้วย
มึงไม่ได้เรื่อง เขาเป็นกุลสตรีไปควักคงควักอะไรให้เขาดม
แบงค์รางวัล
บ้าให้เขาเป็นเพศมงเพศแม่เออ
พี่ไม่เห็นซื้ออะไรแบบนี้ให้หนูบ้างเลยอ่ะ
ก็กูไม่มีตังค์อ่ะ อีนี่อยากจะได้จังเลยรองเท้าเขาลงเขาหลาม
กูก็อยากได้บ้างอ่ะ
อยาก
รองเท้าหนูก็ไม่มีใส่อ่ะ
นี่ชีวิตถามจริงชีวิตมีอะไรบ้างมีบ้านยัง
ยัง
บ้านยังไม่มี รถอ่ะ อยากได้ไหม
อยาก
เก็บตังค์ที่มึงอ่ะ มานะเดี๋ยวก็ได้
นึกว่าจะซื้อให้เขา
รู้เปล่า โอ้ ไม่ไหว
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะ
เออตัวเองเราคบกันมากี่ปีแล้วตั้งหลายปีแล้วนะ
ใช
ตั้ง 3-4 ปีแล้วเขาเรียกแต่ตัวเองตัวเองเขายังไม่รู้เลยว่าตัวเองเขาชื่ออะไร
่ ไม่รู้จักชื่อเหรอ
ไม่รู้จักชื่อ
เอาพ่อตั้งหรือแม่ตั้งนะจ๊ะ
เอาแม่แล้วกัน
เอาในสำมะโนครัวหรือว่านอกสำมะโนครัวละจ๊ะ
เอาในกับพระโลครัวสิ
เอาแบบเพื่อนเรียกหรือคนเดินไปปุ๊บเรียกแล้ว ทักเลย
เอาเพื่อนนะ
อะไรเอาแบบพี่เรียกหรือว่าน้องเรียกล่ะจ๊ะ
เอาเป็นว่ากูเรียกมึงตัวเองแล้วกัน กูไม่อยากรู้จักชื่อมึง
มีหลายชื่อ
เอาชื่อที่เขาตั้งมาเลยอ่ะ
ชื่อลำไย
นี่ลำไย เท่านั้นเอง
จ้ะ
หายกูท่านนาน มีเท่านี้
จ้ะ
เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่า
พี่จะเกี่ยวเหรอ
จะเกี่ยวไม่ได้จะเกี่ยวแล้วเรามาร้องเพลงคู่ที่แบบ น้องประสานเสียงได้ไหมเป็นลูกคู่อะไรประมาณเนี้ย
สบายหนูนี่ลูกศิษย์พุ่มพวง
รู้สึกพุ่มพวงชื่อ
โอ้โห อย่าถามตอนนี้ไม่ได้นัดมา
แม่งอีบ้าแล้วมึงปูมาทำต้นตีนอะไรล่ะ มึงเล่นเองแล้วมึงตกเองไม่ได้อีบ้า
เอาพี่ก็ไม่ได้ถามอ่ะหนูไม่รู้
มันจะหาไหมเนี่ยนะลูกศิษย์พุ่มพวงเนี่ย แล้วตกลงมึงเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้นะ ไปลูกคุยพี่หน่อย
โอ้โถบอกสบายมาก
สบายมากก็สบายมากมึงเล่นแล้วมึงต้องคิดว่ามึงจะไปยังไงต่อ กูก็ยิ่งจะจำเรื่องไม่ค่อยได้อยู่ เอาแล้วกูจะร้องเพลงอะไรกันไปเลย
โอ้
อ๋อร้องเพลงไอ้นี่ประสานเสียง
จ้ะ
ได้นะเอามา มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังมือพี่อยากจะพิชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักแค่แต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า
อย่ามาดูมาเลย
พี่นะตอน
เฮ้ยได้กลิ่นแล้วปะวะ ได้กลิ่นแล้วปะ ใครเหยียบขี้ขึ้นมาบนรถลิเก
เฮ้ยพี่จมูกไม่ดีปะเนี่ย
ที่มันเล่นไอ้นี่เลอะไว้
ออกมาเริ่มแล้ว กลิ่นอะไรไม่แม่งร้องต่อไปแล้ว
พี่ร้องให้มันต่อเนื่องดิที่หนูเตรียมเสียงมาเลยนะเนี่ย
เอามา มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังมือมียากำที่ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ร้องต่อเรา
เสียงนี่มันไปทั่วเลยเนาะ
มันขาดตอนนี่แม่เขามารอฟังเสียงหนูนะเนี่ย
นี่ คือกูรู้แม่เขาต้องฟังเสียง กูได้ทั้งเสียงได้ทั้งกลิ่นเลยล่ะ
กินอะไร
เอามึงยังไม่รู้ตัวอีกบ้า
ทำไม
ปากมึงเหม็นน่ะ
พี่ลิเกตอนรับเพชรหนูแปรงฟันทุกวัน
กูรู้กูถึงได้เตือนมึงแกงร้านน้ำเพชรมึงมาทำกูรู้ตัวมึงไปคุยกับแฟนคลับปากเหม็นน่าเกลียดนี่กูรู้กูถึงได้เตือนมึงแปรงฟันทุกวันทำไมฟันมึงเหลืองจัง
ไม่เหม็น อ้าวหนูรักในหลวง
พี่จะเอาไงจะร้องต่อไหม
มึงรักในหลวงเลยไว้ตะเหลือง
นี่หนูใช้ลิสลีนนะเนี่ย
มึงไม่เชื่อมึงปากเป็นเหรอ
ไม่เชื่อ
หัวสูงซะด้วย หาย
โห
นี่
หมดสวยเลยทีนี้
นี่มึงจะหาเท่าไหร่มึงหาให้เต็มที่เลย มึงได้รู้ว่ามึงเป็นยังไง
พี่ไม้มันเข้าไปไม่ได้
มึงไม่ต้องเอาไม้หรอกกูให้กูลองชิมกลิ่นมึงเองนี่แหละ เอานะ เอาล่ะจับไปเอานะ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากนำที่ฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
เป็นไรไส้ให้ตายคาถุงมึงเลย
พี่เอาถุงใส่ขี้มาปะเนี่ย
ปากมึงอะไรบ้า บ้าอะไรอับตัวเองด้วย
พี่ตั้งใจจะมาลาพ่อขุนทรงยศกับแม่ริษยา ท่านทั้งสองคนอยู่บ้านหรือเปล่า
ตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่บ้านจ้ะแต่ว่าอีกสักพักนึงก็คงจะกลับมาพี่รออีกหน่อยนะ
แม่ริษยาไปไหนเหรอ
ออกตลาดนะจ้ะ
ไปกับใครอ่ะ ไปคนเดียวไม่ห่วงแม่เหรอ
เห็นพวกไปฉันรอ
เด็กๆมันบอกว่าไอ้ไก่ไอ้กบมันมาที่บ้านแสดงว่าไอ้ก้ามันก็ต้องกลับมาด้วยไม่ได้นะให้คุยกับไม่ยอมให้คบกับไม่ยอมต่อไปไม่ได้นะ
ไปไหน
นั่นเป็นคู่ฉันนะมึง
ความรู้สึกเหมือนจะโดนตีหัวว่ะ
อะไร
แม่งจริงๆเอาแม่ดีไหม
มึงมาบ้านกูทำไมเนี่ยฮะ
ก็เอาผมจะมาหาลูกสาวแม่ไง
มาหาลูกสาวกู โอ๊ยนี่มึงนี่หัดคบกับลูกสาวกู